บทอาขยานหลักชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง บทเสภาสามัคคีเสวก ตอนวิศวกันมา วัตถุประสงค์ในการท่องจำบทอาขยาน มีวัตถุประสงค์ดังนี้ ข้อหนึ่ง เพื่อให้ตระหนักในคุณค่าของภาษาไทย ข้อสอง เพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจในความสามารถของกวีไทย ข้อสาม เพื่อเป็นพื้นฐานในการแต่งคำประพันธ์ ข้อสี่ เพื่อเป็นสื่อในการถ่ายทอดคุณธรรม คติธรรม และข้อคิดที่เป็นประโยชน์แก่เยาวชน และข้อห้า เพื่อส่งเสริมให้มีจิตสำนึกทางวัฒนธรรมของคนในชาติ อันชาติใดไร้สันติสุขสงบ ต้องมัวรบรานร้อนหาผ่อนไม่ ณชาตินั้นนรชนไม่สนใจ ในกิจศิลปะวิไลละวาดงาม แต่ชาติใดรุ่งเรืองเมืองสงบ ว่างการรบอริพลอันล้นหลาม ย่อมจำนงศิลปาสง่างาม เพื่ออารามเรื่องระยับประดับประดา อันชาติใดไร้ช่างชำนาญศิลป์ เหมือนนารินไร้ชมบรรโลมสง่า ใครใครเห็นไม่เป็นที่จำเริญตา เขาจะพากันเย้ยให้อับอาย ศิลปกรรมนำใจให้สางโศก ช่วยบรรเทาทุกข์ในโลกให้เหือดหาย จำเริญตาพาใจให้สบาย อีกร่างกายก็จะพลอยสุขสราน แม้ผู้ใดไม่นิยมชมสิ่งงาม เมื่อถึงยามเศร้าราน่าสงสาร เพราะขาดเครื่องระงับดับรำคาญ โอสถใดจะสมานซึ่งดวงใจ เพราะการช่างนี้สำคัญอันวิเศษ ทุกประเทศนานาทั้งน้อยใหญ่ จึงยกย่องศิลปกรรมนั้นทั่วไป ศรีวิไลวิลาศดีเป็นสีเมือง